จับต้นชนปลายช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเหตุการณ์ที่ช้างป่าในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ออกมาอาละวาดทำลายรถของนักท่องเที่ยว และประชาชนที่สัญจรผ่านเส้นทางเขาใหญ่ปราจีนบุรี เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อต้นปีนี้นะคะ หลายๆคนก็เลยมีคำถามค่ะว่าอะไรทำให้ช้างป่ากว่า 300 ตัวออกมาอาละวาดเช่นนี้ และเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ไปติดตามจากคุณเกษานิ่มระหงค่ะ
ความโกลาหลย่อมๆเกิดขึ้นบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 30 ถนนสายบ้านเนินหอม อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรีเขาใหญ่ เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา ช้างพลายวัยรุ่น อายุราว 8-10 ปี ใช้ตัวขนาดมหึมา เข้าเบียด เหยียบนั่งทับกระโปรงหน้ารถเบนซ์ รุ่น 230E หมายเลขทะเบียน กไก่งองู 1028 มหาสารคาม สร้างความตื่นตระหนกให้นักท่องเที่ยวที่กำลังขึ้นมาชื่นชม ธรรมชาติความงดงามของผืนป่ามรดกโลก อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไม่กี่นาทีต่อมา มันใช้น้ำหนักตัวหลายร้อยกิโลกรัม กระแทกกับตัวถังรถยนต์โตโยต้าวีออสสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียน คระฆังฮอนกฮูก 1945 กรุงเทพมหานคร จนสั่นสะเทือนไหว แล้วใช้ขาหน้าเหยียบหน้ารถ จนกันชนหน้าหลุด กระจกร้าว คนขับและผู้โดยสารหวาดผวาอยู่ภายในรถ ก่อนที่มันจะจากไปอย่างไม่สบอารมณ์นัก สิบตำรวจโทกุลบลพลวัน ผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หัวหน้าชุดเคลื่อนที่เร็ว บอกถึงสาเหตุที่ช้างป่าออกมาอาละวาด ทุบทำลายรถนักท่องเที่ยวว่า อาจจะเกิดจากความเครียด
น่าจะเกิดจากความเครียดนะครับ เนื่องจากว่าการจราจรช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับมีรถ หนาแน่นนะครับทำให้ช้างไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้นะครับเพิ่งมาออกปกติช้างจะออกหากินนะครับพอดีว่ามีทั้งรถขาขึ้นขาลงนะทำให้ช้างอยู่ตรงกลางเกิดภาวะเครียด
ช้างป่าตัวนี้ถูกเรียกว่าเจ้าดื้อ มันถูกขับออกมาจากฝูง เพื่อป้องกันการผสมพันธุ์ในกลุ่มเครือญาติ ทำให้เจ้าดื้อต้องออกมาเผชิญชีวิตตามลำพังในช่วงฤดูผสมพันธุ์ หลังเกิดเหตุระทึก อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จัดชุดเคลื่อนที่เร็ว ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวกรณีช้างป่าขึ้นมาทันที กระจายกำลังเจ้าหน้าที่ เฝ้าระวังตามจุดที่คาดว่าช้างป่าจะออกมา เพื่อช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้ทันท่วงที คล้อยหลังเพียง2วัน ก็มีช้างพลายรุ่นเก๋าชื่อเจ้าด้วน อายุราว 30 ปี ออกมาพังรั้ว ทุบกระจกประตูหน้าต่าง บุกเข้ามาขโมยกินเครื่องปรุงรส น้ำตาล ชูรส กว่า 10 กิโลกรัม ที่ร้านอาหารวนาลี ร้านอาหารสวัสดิการของอุทยาน ในช่วงตี 2ของวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมา
ก็ดึงเครื่องปรุงออกมานี้ พอดีเจ้าหน้าที่เขาอยู่เวรเขาโทรไปบอกว่าประมาณตี 2ช้างพังร้านวันนี้เราก็ไม่กล้าลงมาเพราะมันดึกแล้วอะค่ะ ก็เลยตื่นเช้ามาก็มาเห็นพังหมดทั้งหน้าต่างทั้งประตูอะไรเนี่ยข้างหลังบ้านถ้วยจานแตกหมด
วันนั้นเจ้าด้วนปรากฏตัวอยู่ที่บริเวณศูนย์อาหารถึง 3 ครั้ง คือตอนตี 2 9 โมงเช้า และบ่ายโมง กระทั่งถูกผลักดันเข้าไปอยู่ชายป่า ข้างศูนย์อาหาร และมันกลายเป็นนายแบบให้นักท่องเที่ยวชื่นชม ถ่ายรูปอย่างใกล้ชิด นานหลายชั่วโมง กระทั่งตกเย็น มันจึงถูกอารักขากลับคืนป่าอีกครั้ง นายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อน นายสัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ยกให้เจ้าด้วนเป็นเบอร์หนึ่งของช้างป่าเขาใหญ่ ที่ในช่วงฤดูหนาวของทุกปี มันจะออกจากป่าลึก เพื่อผสมพันธุ์ เช่นเดียวกับช้างหนุ่มตัวอื่นๆ แห่งป่าพื้นนี้
ลำพังตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากเข้ามายุ่งกับนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว นะครับสองก็คือเราต้องรู้ว่าเป้าหมายหรือเส้นทางของเขาเนี่ยเขาต้องการจะไปที่ไหน นะฮะถ้าเรารู้นิสัยพฤติกรรมเขาเองเนี่ยว่าเขามาแค่มาลื้อขยะมาลื้อของหรืออาจจะได้กลิ่นของกินเพราะว่าบริเวณด้านข้างมันเป็นร้านอาหารแล้วก็มีการเก็บพวกผักพวกผลไม้พวกวัตถุดิบประกอบอาหารอยู่เขาก็เลยคิดว่า ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เขาไปลื้อไปค้นได้ เราก็อาจจะหงุดหงิดหน่อยตรงที่ว่าถังขยะใกล้ๆเนี่ยมีการจัดการขยะอย่างดีเอาไปทิ้งหมดแล้ว เราเห็นร่องรอยมาลื้อแต่ว่าก็ไม่มีอะไรให้เล่น นะครับเขาก็เลยไปลื้อที่ศูนย์อาหารวนาลี
สัญชาตญาณแห่งการดำรงเผ่าพันธุ์ผลักดันให้ช้างหนุ่มมีความก้าวร้าวเลือดร้อนในฤดูอันหนาวเหน็บจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ช้างจะออกจากป่าลึก แต่สิ่งที่แปลกคือปริมาณรถยนต์และนักท่องเที่ยวที่เพิ่มสูงขึ้นจนยอดเขาใหญ่อบอ้าวขึ้นมาทันที
ดวน ดวน เดี๋ยวนะครับ ไม่สนแล้วครับ จะกิน
เราปล่อยให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปมากเกินไปหรือเปล่านะฮะขึ้นไปมากเกินไปก็คือว่าการจราจรของเขาใหญ่เนี่ยที่มันทำให้รถมันติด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 กันไปเนี่ยแล้วช้างมันก็ไม่สามารถจะเดินข้ามถนนได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะมันก็ต้องวิเคราะห์หลายๆอย่างแต่ที่สำคัญก็คือหนึ่งต้องมองไปที่ว่าปริมาณนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลเนี่ยต้องได้รับการควบคุมไหมอันหนึ่งปริมาณอันที่สองก็คือ พฤติกรรมของช้างกับเรื่องของพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่จะต้องทำยังไงให้ลงตัวให้ได้
พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของช้างป่าเขาใหญ่สร้างความหวาดผวาให้กับนักท่องเที่ยวไม่น้อย คันชิตศรีนพวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ยืนยันว่าอุทยานได้มีการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวทราบว่าเมื่อขึ้นมาเที่ยวที่เขาใหญ่พวกเขาต้องปฏิบัติตนอย่างไรให้ปลอดภัยจากช้างป่าเจ้าถิ่นเพียงแต่นักท่องเที่ยวบางรายอาจจะละเลยไป
ในขั้นต้นนะครับต้องตั้งสติก่อนควบคุมตัวเราเองให้อยู่ไม่ให้ตระหนกตกใจนะครับจนทำอะไรไม่ถูกและทำอะไรไม่ได้ก็เป็นผลที่เกิดขึ้น จะโดนช้างทำลายนะครับนั่นหมายถึงตระหนกตกใจนะครับเมื่อตั้งสติได้แล้วก็สังเกตที่ตัวช้างว่าอยู่ในอาการใดนะครับว่าถ้าอยู่ในอาการที่อารมณ์ดีนะครับสังเกตจากหูจากงวงนะครับจากหางนะครับที่กัดแกว่งไปมาและเดินกินอาหารปกตินะครับก็ถือว่าช้างอารมณ์ดีเราก็ขับรถผ่านไปได้แต่ถ้าอารมณ์ไม่ดีนะครับอยู่ในอาการที่หูตั้งกลางนะครับงวงแข็ง หางไม่โบกสะบัดและจ้องมองมาที่ ตัวรถเราหรือว่าสิ่งเร้าหรือว่าเป้าหมายตรงนั้นนะครับก็ให้พึงสังเกตแล้วก็หาหนทางที่จะหลบเลี่ยงหนีไปให้โดยไวที่สุด
เราจำเป็นต้องคุยกับนักท่องเที่ยวนี่แหละครับว่านักท่องเที่ยว พอผ่านด่านก็ต้องอ่านข้อปฏิบัติ แล้วก็กับแผ่นพับที่เราให้ อันที่สองก็คือถ้าคุณมาที่นี่แล้วปุ๊บเนี่ยคุณต้องเข้าศูนย์ก่อน เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาแนะนำ ศูนย์ข้อมูลเนี่ยครับมันจะเป็นแหล่งความรู้แหล่งต่างข้อปฏิบัติ บางคนเนี่ยไม่มาแล้วเราไม่เข้าศูนย์ไม่ได้อ่านอะไรต่างๆก็พอไปเจอปัญหาจริงมันตกใจครับมันแก้อะไรไม่ถูกตอนนั้นนะครับ
ทุกวันนี้เขาใหญ่เปลี่ยนไปมาก อากาศที่บริสุทธิ์ เสมือนปอดขนาดใหญ่ใกล้เมืองหลวง ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวชมจำนวนมาก เกินกว่าพื้นที่จะรองรับ ขณะที่ความหนาวเหน็บแห่งฤดู ก็ชักชวนช้างป่าออกมาอิงอุ่นบนถนนลาดยาง ที่ตัดผ่านกลางบ้านของพวกมัน
เขาอยู่ของเขามาก่อน ตัวถนนเป็นตัวกีดขวางการเคลื่อนที่ผ่านของหย่อมป่าสองฝั่งถนนนะครับโดยรวมเนี่ยก็ต้องปล่อยช้างเข้าไปนะฮะก็ไปบังคับช้างเขาไม่ได้ ก็ต้องปรับที่พฤติกรรมของสองส่วนนะฮะของตัวอุทยานแห่งชาติเองกับตัวของนักท่องเที่ยวเองนะครับก็ต้องถือโอกาสนี้ให้ความรู้กัน
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีเนื้อที่กว่า 2,000 ตารางกิโลเมตร มีช้างป่าอาศัยอยู่ในพื้นป่าอันอุดมสมบูรณ์แห่งนี้ ราว 300 ตัว และเมื่อ 10 ปีก่อน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทับลาน ปางสีดา ตาพระยา และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ จากองค์การยูเนสโก ภายใต้ชื่อกลุ่มดงพญาเย็นเขาใหญ่ ทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกหลั่งไหลมาที่นี่ กระทั่งมีกระแสว่า มัคคุเทศก์บางคน พยายามใช้รถยนต์ปิดหัวปิดท้ายในช่วงที่ช้างเดินผ่านบนถนน เพื่อให้ช้างอยู่กลางวงล้อมให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูป เพื่อจะได้ทิปเป็นเงินรางวัล และนี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ช้างป่ามีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
มีบริษัททัวร์ที่ทำงานอยู่กับเรานั่นหมายถึงว่าใช้พื้นที่ของเราในการประกอบธุรกิจด้านการท่องเที่ยวนะครับอยู่ประมาณ9บริษัทนะครับจริงที่ว่าเนี่ย บริษัทผู้ประกอบการหรือว่าผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวเนี่ยได้กระทำจริงหรือเปล่านะครับก็ข้อเท็จจริงเหล่านั้นจากที่เป็นว่าเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับดูแลผลประโยชน์ของชาติดูแลผลประโยชน์ของ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในผืนป่าตรงนี้ไว้เป็นอย่างดีนะครับคงไม่ให้ใครมา ดำเนินการประการใดๆที่เป็นอันตรายต่อสัตว์ป่าและเป็นอันตรายต่ออุทยานอย่างแน่นอนถ้าตรวจเจอและตรวจพบว่า มีการกระทำดังกล่าวนะครับคงจะต้องดำเนินการตาม ข้อระเบียบและกฎหมายต่อไปครับ
แม้จะไม่รู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงของพฤติกรรมช้างป่าเขาใหญ่ที่เปลี่ยนไป แต่ทุกคนควรรู้ถึงการป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากสัตว์ป่าที่เดาใจไม่ได้ อย่างช้างป่าเหล่านี้ และสิ่งที่เจ้าหน้าที่อุทยานช่วยเหลือได้ เพียงแค่อารักขาเจ้าของบ้านให้กลับเข้าป่าไปเท่านั้น
เวลาที่ช้างออกมาใกล้กับมนุษย์เนี่ยอย่าลืมว่านี่ทั้งหมดนี่คือบ้านของเขาเพราะฉะนั้นพี่จะไปไหนพี่ไปเถอะเดี๋ยวเราไปส่ง นะครับเพียงแต่ว่าในการไปส่งของเขาเนี่ยแน่นอนเราจะต้องมีวิธีการในการประคับประคอง พี่ไปจริงๆนะ พี่อย่าแวะข้างทางนะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปส่งโดยดี
สัญชาตญาณของช้างและความรู้สึกของมนุษย์อาจเป็นเพียงเส้นบางๆที่ขวางกั้นความเข้าใจของกันและกันหากใช้เวลาเรียนรู้และเข้าใจกันสักนิด ปัญหาคนกับช้างป่าคงไม่เกิดขึ้น
สุดท้ายนี้นะคะ เราต้องยอมรับค่ะว่าถ้าพวกเราทุกคนศึกษาและเข้าใจธรรมชาติของช้างป่า ไม่มีการเข้าไปรุกรานที่อยู่อาศัยของช้าง ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า เหตุการณ์แบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นอีกค่ะ ทั้งหมดนี้คือรายการจับต้นชนปลายประจำคืนวันศุกร์นี้นะคะ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งในวันศุกร์หน้าเวลา 3:15 น.วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ